รู้ไหมว่าคืออะไรนะคะ อันนี้คือ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่นสาวผู้ไทยวันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาเข้าครัวแบบบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะคะวันนี้จะมานึ่งอหย่างสักอย่างทุกคนรู้จักบ่คือหยังมาเบิ่งกันเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าคืออะไรนะคะ อันนี้คือมันสาคูทั้ง PFC เอิญคือกันบอหรือเอิญจังไดอีลาอาจจะเคยเห็นเธอแรกเลยอุ้ยเอ็ดคลิปมาฝากพี่พีดีกว่า วันนี้อีลาน่ะได้มาแล้วอีลาก็มาล้างนะคะ ล้างแล้วก็จนกว่าแบบน้องจะสะอาดแบบนี้ได้แล้วก็เอาไปนึ่งวันนี้เราจะนึ่งประมาณสัก20 นาทีไฟกลางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาซิมกันว่ารสชาติเป็นอะไรตอนนี้เดี๋ยวล้างต่ออีกก่อนค่ะทุกคนแล้วก็อีลาก็จะเตรียมแบบ ไปใส่อันนี้เอาใส่ใน ที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แนวนึ่งเราแล้วก็เดี๋ยวจะไปตั้งแก๊สไว้ตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาซิมกันอีลาเคยกินเทื่อแรกนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสีแสบบอหรือรสชาติเป็นอะไร ก็จะประมาณนี้ปิดฝา ไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็จะเวลาไป 20 ชั่วโมงแล้วเลยนะคะ 20 นาทีแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าน้องสุกแล้วเป็นอะไรแล้วค่ะสิซิมปันเบิ่งค่ะ คนเสร็จแล้วค่ะมาใส่จานประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาซิมกันแต่ว่าเริ่มแรกอะเราต้องแกะออกนี่มันก็มีเป็นคอเป็นคอสีนะทุกคนแล้วก็ นี่ คอยเอาออกทิ้งสีหรือภาษากะใช้มีดสองคมถากไปเลย <laughs> เดี๋ยวมาซิมกันทุกคนนี่เรากินเทื่อแรกนะ เป็นเส้นๆเนาะ ก็กลิ่นเหมือนมันทั่วไป อ่ะ มีความหนึบ คล้ายๆมัน คล้ายๆมันทั่วไปนะ แต่มันจะเป็นเส้นๆมีความเป็นสักๆเส้นๆนะทุกคน กินทึกปะ ก็เป็นรสชาติแปลกใหม่อีกแบบนึงแต่ว่ามันรสชาติกับมันจืดนะคะ แล้วก็มีเป็นเส้นๆเป็นเส้นๆแบบนี้เลย น่าจะเป็นเฉพาะมีแค่มันนี้เท่านั้นนะทุกคนนั่นแหละผู้ใดเคยกินนะคอมเมนต์บอกอีไลน์ด้วยค่ะวันนี้ก็มากินเทื่อแรกอะ โอเคอยู่ที่น้องบ่หวาน แต่ว่า ติดนิดนึงที่น้องมีเส้นๆอันนี้มันรู้สึกซักๆจังไหนบ่รู้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดผู้ใดมักก็คอมเมนต์บอกอีลาเนี่ยอีลาหาไปกินเทื่อแรกเนาะ เต็ม10ให้เท่าไหร่ดี ให้สัก8ละกันนะคะฮักอันเส้นๆนี่ทุกคนมองเห็นบ่ เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะอีลาเข้าบ่ค่อยถึง <laughs> นะคะทุกคนเอาเป็นว่า หรือมีวิธีกินหรือว่าเอาเป็นอย่างกินได้แน่ FC คอมเมนต์บอกอีลาเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้อีลาขอตัวกันเด้อค่ะทุกคนเอาเป็นใหม่แล้วล่าสุด <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้อีลาขอตัวเด้อค่ะไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามสองสีสาวไทยเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ ทุกคนขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายมาเด้อนะคะมากินน้ำกันนะจ้าผู้ใดอยากกิน